เส้นทางรถไฟลาวจีนส่งผลให้ราคาหมากทุเรียนในจีนนั้นถูกลง ทุเรียนจากบรรดาประเทศอาซีตะวันออกเฉียงใต้ได้รับความนิยมชมชอบจากลูกค้าชาวจีนกันอย่างแพร่หลาย แต่ก็บ่ได้ขายดีเท่าที่ควรในตลาดจีน เนื่องจากว่ามีราคาที่สูง แต่ถึงอย่างไรก็ตาม เมื่อก้าวเข้าสู่เดือนพฤษภาของปี 2023 นี้ ลูกค้าจีนที่มักกินทุเรียนก็ได้รับข่าวดี ย้อนว่าราคาทุเรียนในตลาดจีนในปีนี้ได้มีราคาที่ลดลงกว่าปีที่ผ่านๆมาหลาย ลูกค้าหลายท้องถิ่นของจีนได้กล่าวว่าราคาทุเรียนในตอนนี้โลหนึ่งแม่นต่ำกว่า 40 หยวน และมักทุเรียนหน่วยหนึ่งต้องใช้เงินประมาณ 100 หยวนเท่านั้น ส่วนในระหว่างเดือนพฤษภาหาเดือนสิงหาเป็นฤดูกาลที่ทุเรียนป้อนเข้าตลาด ทุเรียนที่มีคุณภาพดีและทุเรียนราคาถูกจะเข้าสู่ตลาดจีนอย่างหลวงหลาย และคาดว่าราคาก็อาจจะต่ำลงไปอีก เป็นหยังราคาทุเรียนในตลาดจีนปีนี้จึงต่ำลง สาเหตุหลักๆแม่นมาจากทางรถไฟลาวจีนที่เปิดใช้บริการแล้วนั่นเอง ไทยเป็นประเทศที่ส่งออกทุเรียนใหญ่อันดับหนึ่งของประเทศจีน เพียงแต่ปี 2022 เพียงปีเดียว จีนได้นำเข้าทุเรียนจำนวน 780,000 โตนจากไทย ซึ่งได้กวมเอา 95% ของยอดจำนวนนำเข้ามาทุเรียนของจีน และมีมูลค่าสูงถึง 4 ตื้อดอลลาร์สหรัฐ ยอดมูลค่าการนำเข้าหมากไม้ของจีนอยู่ที่ 14.6 ตื้อดอลลาร์สหรัฐ หมากทุเรียนได้กวมเอาถึง 27.3% เป็นหมากไม้ที่นำเข้าหลายที่สุดในตลาดของจีน สาเหตุที่จริงแล้ว ราคาหมากทุเรียนบ่ได้แพงย้อนว่ามีผลผลิตที่น้อย แต่เนื่องจากว่าการคมนาคมบ่สะดวก นักธุรกิจส่งออกหมากทุเรียนได้กล่าวว่า นับแต่ได้เปิดนำใช้เส้นทางรถไฟลาวจีน การขนส่งทุเรียนเข้าสู่ตลาดจีน แม่นใช้เวลาน้อยลงหลาย จากแต่ก่อนที่ขนส่งทุเรียนผ่านทางทะเลต้องใช้เวลาประมาณ 7 มื้อ และขนส่งทางบกประมาณ 5 มื้อ แต่ในปัจจุบันการขนส่งผ่านทางรถไฟไปถึงนครคุนหมิงของประเทศจีน แม่นใช้เวลาเพียงแต่ 3 วันเท่านั้น ตามรายงานข่าวได้แจ้งว่าขบวนรถไฟหมากทุเรียนจากสถานีตาพุดของประเทศไทยไปหานครกวางโจวของจีน แม่นได้ใช้เวลาอันสั้นที่สุดในการขนส่งหมากไม้จากประเทศไทยหาประเทศจีน และอัตราการเสียหายในการขนส่งก็ได้ลดลงอย่างจะแจ้ง ประสิทธิภาพในการขนส่งได้เพิ่มขึ้นอย่างหลวงหลาย พร้อมเดียวกันนั้นต้นทุนในการขนส่งก็ได้ลดลงถึง 30-50% นอกจากทุเรียนแล้วหมากมังคุดหมากลำไยและหมากม่วงจากไทยก็ได้เข้าฤดูเก็บเกี่ยวเช่นเดียวกัน นับแต่เดือนเมษายนปี 2023 เป็นต้นมาหมากทุเรียนหมากมีหมากมังคุดและหมากลำไยได้ป้อนเข้าตลาดจีนเป็นจำนวนหลาย ซึ่งในแต่ละมื้อจะมีขบวนรถไฟขนส่งหมากไม้แล่นผ่านทางรถไฟลาวจีนเข้าสู่ประเทศจีน และขนย้ายไปถึงตัวเมืองใหญ่แห่งต่างๆของประเทศจีน ซึ่งในวันกรรมกรสากลของปีนี้หมากไม้เขตฮ้อนที่ได้รับการขนส่งเข้าสู่ตลาดจีนโดยผ่านรถไฟลาวจีนได้บรรลุถึง 11,000 โตน ได้เฮ็ดให้หมากไม้ในตลาดจีนมีความอุดมสมบูรณ์กว่าเก่า ตามข่าวได้แจ้งว่าฤดูกาลคึกคักของการขนส่งหมากไม้ในตลาดจีนจะแก่ยาวไปถึงท้ายเดือนมิถุนายนของปีนี้ การขนส่งหมากไม้ต่างๆจากอาซีตะวันออกเฉียงใต้เช่นหมากทุเรียนหมากมังคุดหมากลำไยและหมากคุกเป็นต้นจะเพิ่มขึ้นเป็น 50% เมื่อทຽບໃສ່ໄລຍະດຽວກັນຂອງປີທີ່ຜ່ານມາ. ສະຫຼຸບແລ້ວກໍຄື ການຂົນສົ່ງໝາກທຸລຽນຜ່ານເສັ້ນທາງລົດໄຟລາວ-ຈີນ ກໍໄດ້ສົ່ງຜົນໃຫ້ລາຄາໝາກທຸລຽນທີ່ສົ່ງເຂົ້າໃນຕະຫຼາດຈີນນັ້ນມີລາຄາທີ່ຖືກລົງຫຼາຍ, ເນື່ອງຈາກເຮັດໃຫ້ໄລຍະເວລາໃນການຂົນສົ່ງທີ່ໜ້ອຍລົງ, ຈຶ່ງສົ່ງຜົນໃຫ້ຕົ້ນທຶນໃນການຂົນສົ່ງຫຼຸດລົງ 30 ເຖິງ 50%.